นี่ทุกคนอยากรู้กันไหมพระเครื่องเนี่ยมาจากไหนทำไมถึงเรียกว่าเช่าทำไมไม่เรียกว่าซื้อ สวัสดีค่ะจาก Channel Point View ค่ะ เราในฐานะคนไทยนะคะ น่าจะคุ้นเคยกันดีกับคำว่าเช่าพระค่ะ ไปวัดไหนเราก็เจอพระเครื่องพระองค์นั้นพระองค์นี้ บางองค์ก็อ่ะสิบบาท ยี่สิบบาท บางองค์ก็โอ้โห เป็นแสนเป็นล้าน ยี่สิบ สามสิบ ล้านก็ว่ากันไปนะคะ ว่าแต่เอ๊ะ พระเครื่องเนี่ยมาจากไหนกันแน่ทำไมกลายมาเป็นสิ่งที่เราเห็นอยู่ทั่วไปในสังคมไทยเลย วันนี้วิวเก็บรวบรวมเอาประวัติการเกิดของพระเครื่องมาเล่าให้ฟังแล้วค่ะ ถ้าพร้อมจะฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกและได้สาระกันแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะ แนวคิดเรื่องพระเครื่องเนี่ยนะคะ หลายคนเข้าใจว่าเป็นแนวคิดใหม่มาก แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราจะดูรากความคิดเกี่ยวกับพระเครื่อง เราต้องย้อนกลับไปไกลมากในสมัยแบบหลังพระพุทธเจ้าปรินิพพานไปไม่นานเลยค่ะ คือในสมัยนั้นน่ะชาวพุทธนิยมจะเดินทางไปที่สังเวชนียสถานนะคะ ก็คือสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับพุทธประวัตินะไม่ว่าจะเป็นที่ประสูติที่ตรัสรู้ที่ปรินิพพานรวมไปถึงที่แสดงปฐมเทศนานะคะ ก็เหมือนกับเราทุกวันนี้ที่เราไปเที่ยวอินเดียกันนั่นแหละทีนี้คอนเซ็ปต์ของการเดินทางไปสถานที่เหล่านั้นเนี่ยชาวพุทธในสมัยนั้นเนี่ยเขาเดินทางไปเพื่อหนึ่งคือระลึกถึงสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ปรินิพพานไปแล้วนะคะ กับสองเลยคือไปเพื่อปลงสังขารค่ะ ประมาณว่าโอ้สังขารนั้นไม่เที่ยงแท้นะขนาดพระพุทธเจ้ายังไม่ได้อยู่ตลอดไปเลยอะไรก็ประมาณเนี้ยก็คือเป็นคอนเซปต์หลักธรรมของเขานี่แหละทีนี้ในยุคสมัยแรกๆเนี่ยนะคะ ตามสถานที่ต่างๆเหล่านี้ก็ยังไม่ได้มีพระพุทธรูปไม่ได้มีอะไรนะคะ ก็เป็นสถานที่ที่ระลึกถึงพระพุทธเจ้าเฉยๆพอชาวพุทธไปถึงเนี่ยเขาก็อยากจะเก็บอะไรสักอย่างนึงเอาไว้เพื่อแบบเป็นที่ระลึกหรือว่าเพื่อเอากลับไปบ้านแล้วก็ไประลึกไปปลงสังขารต่อว่าอ่ะฉันเคยมาสถานที่นี้ตอนอยู่ที่นี้เนี่ยฉันปลงสังขารได้แบบนี้กลับไปบ้านมองของสิ่งนี้จะได้คิดเหมือนกันนะคะ ซึ่งสิ่งที่คนยุคนั้นเขานิยมเก็บกลับมากันก็คือเมล็ดของต้นพระศรีมหาโพธิ์ค่ะ ก็คือต้นไม้ที่พระพุทธเจ้านั่งตรัสรู้นะคะ หรือถ้าไปปัจจุบันนี้เราก็จะเห็นว่าบางคนก็จะเก็บใบไม้ของต้นพระศรีมหาโพธิ์กลับมาใช่ไหมซึ่งพอเขาเอากลับไปเนี่ยเขาก็ไม่ได้เก็บไว้เป็นเมล็ดนะแต่เขาเอาไปปลูกไปอะไรกันนี่คือสาเหตุที่ทำให้เวลาไปสถานที่ต่างๆ ที่แบบเกี่ยวกับพุทธศาสนาเก่าๆเราจะเห็นว่าเขาจะชอบบอกว่าอันนี้คือต้นไม้ที่เอามาจากต้นพระศรีมหาโพธิ์จริงๆเลยนะนี่มาจากเมล็ดมาจากอะไรนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะเมล็ดของต้นพระศรีมหาโพธิ์เนี่ยก็ไม่ได้มีตลอดเวลานะ ดังนั้นชาวพุทธในสมัยนั้นเขาก็เลยต้องหาวิธีทำของที่ระลึกใหม่นะคะ ซึ่งสิ่งที่เขาทำขึ้นมาก็เหมือนกับงานศิลปะในยุคสมัยนั้นแหละก็คือเอาดินเนี่ยมาอัดเป็นแผ่นๆเสร็จแล้วก็ทำรูปสลักรูปอะไรลงไปนะคะ แต่ว่าในยุคสมัยแรกเนี่ยมันยังไม่ได้มีพระพุทธรูปเกิดขึ้นค่ะ ดังนั้นสิ่งที่เขาทำลงไปก็จะเป็นสัญลักษณ์ที่สื่อถึงพระพุทธศาสนาในยุคแรกๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรูปบัลลังก์ว่างรูปสถูปรูปอะไรแบบนี้นี่ค่ะคือจุดเริ่มต้นคอนเซปต์ของการสร้างพระพิมพ์นะคะ คือมันมีมาแล้วว่าอ๋อเอาดินมาอัดทำเป็นรูปทำเป็นอะไรขึ้นมานะคะ จนกระทั่งในยุคสมัยที่แบบพระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราชเข้ามาอะไรมีอิทธิพลของกรีกโรมันเข้ามาเริ่มมีการสร้างพระพุทธรูปขึ้นในศาสนาพุทธตอนนั้นแหละค่ะคอนเซปต์ของพระพิมพ์ถึงเริ่มเปลี่ยนไปประมาณว่าอ่ะในเมื่อสร้างพระพุทธรูปได้ทำไมพระพิมพ์ที่สร้างขึ้นมาเนี่ยทำไมถึงสร้างเป็นรูปพระไม่ได้นะคะ ก็เลยเริ่มมีการเอารูปพระเนี่ยมาพิมพ์ลงในดินเป็นแผ่นเป็นอะไรนะคะ ก็คือพูดง่ายๆคอนเซปต์ของการทำพระเป็นชิ้นเล็กๆพิมพ์ลงไปในดินอัดหรือว่าวัสดุอะไรอัดๆเนี่ยมันเกิดขึ้นมาแล้วค่ะ แต่ว่ามันเพิ่งจะมา popular ตอนไหนรู้ปะตอนที่คนเนี่ยมีคติความเชื่อหนึ่งขึ้นมา แล้วก็แบบเป็นคติความเชื่อที่ฮิตมากเขาเรียกคติความเชื่อนั้นว่าปัญจอันตรธานนะคะ ปัญจอันตรธาน ปัญจแปลว่าห้าอันตรธานแปลว่าหายไป คือชาวพุทธเนี่ยเขามีความเชื่อว่าในทุกๆ หนึ่งพัน ปีที่พุทธศาสนาอยู่เนี่ยนะคะ จะมีอะไรสำคัญบางอย่างเนี่ยหายไป หายไปหายไปจนกระทั่งครบ ห้าพัน ปีพุทธศาสนาก็จะหายไปแบบหายไปเลยค่ะเช่นแบบพันปีแรกอาจจะความรู้เรื่องพระไตรปิฎกที่แท้จริงหายไปก่อนพันปีถัดมาจริยวัตรอันดีงามของพระภิกษุอาจจะหายไปพันปีถัดไปอาจจะไม่มีใครสามารถบรรลุธรรมได้แล้วแล้วพันปีถัดไปพระภิกษุอาจจะแบบเลิกครองจีวรอะไรอย่างนี้นะคะแล้วพอครบ ห้าพัน ก็อย่างที่บอกว่ามันก็จะหายไปแบบหายไปหมดเลยดังนั้นชาวพุทธยุคนั้นเนี่ยพอเขาเชื่อเรื่องนี้เขาก็แตกตื่นกันค่ะประมาณว่าไม่ได้ไม่ได้ฉันจะปล่อยให้พุทธศาสนาหายไปไม่ได้ฉันจะต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อให้คนยุคหลังเนี่ยรู้ว่ามันเคยมีศาสนานี้อยู่บนโลกนะเขาก็เลยเกิดไอเดียว่าพระพิมพ์นี่ไงที่เราทำทำกันนี่แหละคือหลักฐานชั้นดีที่ทำให้คนยุคหลังรู้ว่ามีศาสนาพุทธอยู่ดังนั้นนะคะชาวพุทธในยุคนั้นเนี่ยเขาก็เลยนิยมทำเป็นรูปพระเล็กๆๆๆนะคะแล้วก็สลักคาถาเยธรรมาเอาไว้ค่ะซึ่งคาถาเยธรรมาเนี่ยเป็นคาถาที่สำคัญของศาสนาพุทธนะเพราะเป็นคาถาที่เหมือนสรุปย่อใจความสำคัญคำสอนของศาสนาพุทธเอาไว้แบบสั้นกระชับมากๆนะคะเพราะคาถานี้เนี่ยนะคะตามตำนานเขาเล่าว่าเป็นคาถาที่พระอัสสชิที่เป็นหนึ่งในห้าปัญจวัคคีย์เนี่ยเทศให้พระสารีบุตรฟังตอนที่ยังไม่ได้บวชนะคะแล้วพอได้ฟังปุ๊บก็เลยแบบอุ๊ยดวงตาเห็นธรรมจนกระทั่งขอบวชกลายมาเป็นพระองค์สำคัญของศาสนาพุทธนั่นเองค่ะคนในยุคนั้นเขาก็เลยเชื่อว่าถ้าวันนึงพุทธศาสนาหายไปมีคนมาเจอพระพิมพ์เหล่านี้เจอคาถาเยธรรมาจะได้แบบอ๋อขึ้นมาอีกรอบนึงว่าศาสนาพุทธเนี่ยเขาสอนอะไรแบบนี้นะซึ่งที่เล่าไปทั้งหมดเนี่ยก็คือที่อินเดียใช่ไหมคะส่วนในไทยเราเนี่ยนะคะเราก็รับศาสนาพุทธมาจากที่อินเดียเนาะรับเข้ามาหลายระลอกเข้ามาหลายนิกายนะคะซึ่งคอนเซปต์ของพระพิมพ์หรือคอนเซปต์ของการสลักคาถาเยธรรมาอะไรเงี้ยก็เข้ามาด้วยนะคะดังนั้นเราจะเจอว่าพวกโบราณวัตถุยุคโบราณเนี่ยสลักคาถาเยธรรมากันเต็มไปหมดค่ะรวมไปถึงพระพงพระพิมพ์ด้วยนะทีนี้ปรากฏว่าพอเข้ามาในดินแดนที่เป็นประเทศไทยปัจจุบันเนี่ยนะคะบริเวณนี้มันเต็มไปด้วยความเชื่อต่างๆหลากหลายมากมายค่ะดังนั้นคอนเซปต์ของการว่าพกพระพิมพ์หรือว่าเอาพระพิมพ์กลับมาเป็นที่ระลึกจากสังเวชนียสถานเพื่อระลึกถึงการละสังขารระลึกถึงการดับทุกข์อะไรเนี่ยมันก็ไม่ใช่แค่นั้นนะคะแต่มันเริ่มมีแนวคิดอื่นๆเกิดขึ้นบ้างเช่นเขาเริ่มมีคนคิดว่าเอ๊ะทำพระพิมพ์เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ล่วงลับไปแล้วตามคติมหายานอย่างเงี้ยก็มีเหมือนกันนะคะซึ่งจากเดิมเนี่ยที่เขาแค่เอาดินมาทำมาอัดเป็นรูปพระพิมพ์บางทีเขาก็ผสมอัฐิคนตายเข้าไปบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยก็มีเหมือนกันซึ่งแนวคิดเบื้องหลังตรงเนี้ยบทความที่ไปอ่านมาเนี่ยเขาบอกว่าน่าจะเป็นเพราะคนสมัยนั้นเชื่อว่าคนเราเวลาตายไปก็ต้องเดินทางไปสู่ดินแดนหลังความตายไปสู่ภพสู่ภูมิต่างๆการที่มีพระมีพระพุทธคุณไปด้วยเนี่ยก็เป็นคุณกับคนที่ตายไปแล้วนะคะเขาก็เลยนิยมสร้างอาจจะสร้างแบบ แปดหมื่นสี่พัน องค์เป็นแบบตามพระธรรมขันธ์อะไรอย่างนี้ค่ะแต่คอนเซปต์การสร้างพระพิมพ์เนี่ยก็ยังมีแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะคะคือมีทั้งคนที่ทำเป็นเหมือนของที่ระลึกมีทั้งทำเป็นสัญลักษณ์เอาไว้ว่าพุทธศาสนามาถึงที่นี่แล้วและจะยังอยู่ต่อไป ห้าพัน ปีก็ยังจะไม่หายไปมีทั้งแบบอุทิศส่วนกุศลอะไรก็อยู่ของมันไปนะคะทีนี้เรา pause เรื่องพระพิมพ์แล้วข้ามมาที่อีกคติความเชื่อหนึ่งค่ะที่เกิดในสมัยอยุธยาคติความเชื่อเนี่ยคือคติความเชื่อการสร้างเครื่องรางของขลังเพราะว่าในสมัยอยุธยาเนี่ยมันมีการรบกันเยอะใช่ไหมแล้วในสมัยอยุธยาเราไม่ได้นับถือแค่พุทธอะเรามีพราหมณ์เรามีความเชื่อชาวบ้านเรามีอะไรเต็มไปหมดนะคะดังนั้นสมัยอยุธยาเนี่ยเขามีคอนเซปต์ของการสร้างตะกรุดสร้างผ้ายันสร้างเสื้อยันสร้างนู่นสร้างนี่เต็มไปหมดใช่ปะซึ่งการมีเครื่องรางของขลังพวกนี้ก็คือเหมือนกับเป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้เขาตอนที่เขาออกไปรบแหละคือนึกสภาพคนออกไปฆ่าคนนะออกไปแบบว่าเจอความโหดร้ายมากๆเขาก็ต้องการอะไรที่เป็นที่ support จิตใจ นะคะ ในสมัยอยุธยาเนี่ยมันก็มีคอนเซปต์หนึ่งที่แบบมีการนำพระพุทธรูปหรือมีการนำพระชัยมีพระสงฆ์มีอะไรที่แบบออกไปด้วยในการเป็นขวัญกำลังใจให้กับการรบใช่ปะทีเนี้ยมันก็เลยมา merge กับความเชื่อเรื่องพระพิมพ์นะคะ ที่มันมีคนทำอยู่แล้วเนี่ยมันก็มีบางส่วนที่แบบเอ้ยทำพระพิมพ์ขึ้นมาเพื่อที่ว่าจะได้พกออกไปศึกสงครามเป็นขวัญกำลังใจเหมือนกับเอาพุทธคุณเนี่ยไปด้วยเราจะได้ให้พระพุทธคุณเนี่ยปกป้องเราจากการให้แคล้วคลาดให้อะไรต่างๆนะคะทีเนี้ยพวกนี้เขาก็จะพกพกพกออกไปแล้วก็ไปรบรบรบค่ะแต่ว่าคอนเซปต์ยังไม่เหมือนปัจจุบันนี้นะไม่ใช่ว่ามีพระเครื่องพระพิมพ์แล้วก็พกอยู่กับตัวตลอดไปแต่พวกเนี้ยเขาจะเอาออกไปรบค่ะแล้วพอกลับมาที่เมืองปุ๊บหลังจากที่ไปรบมาเรียบร้อยเขาจะเอาพระเหล่านี้ไปใส่ไว้ในเจดีย์ไปเก็บไว้ที่วัดนะคะเพราะเขาถือว่าเป็นการทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับคนตายด้วยคือในสมัยนั้นเนี่ยเขาจะไม่พกพระกลับมาที่บ้านกันค่ะทีเนี้ยศัพท์ที่ใช้ในการเรียกพระมันก็เลยเริ่มเปลี่ยนไปค่ะจากเดิมที่เรียกพระพิมพ์พระพิมพ์ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ายุคไหนแต่ว่ามันก็เลยเริ่มมีการ merge กันระหว่างคำว่าพระพิมพ์กับเครื่องรางของขลังคือประมาณว่าในบรรดาเครื่องรางของขลังต่างๆเนี่ยมีพระพิมพ์เป็นหนึ่งในนั้นด้วยก็เลยกลายเป็นเรียกว่าพระเครื่องพระเครื่องตั้งแต่ตอนนั้นนะคะไม่ใช่ว่าพระเครื่องคือแบบเครื่องยนต์หรืออะไรแต่หมายถึงเครื่องรางของขลังนั่นเองค่ะทีนี้ประเด็นก็คือพอมีการเสียกรุงครั้งที่สองอยุธยาแตกข้ามมากรุงธนบุรีข้ามมากรุงรัตนโกสินทร์เนี่ยสิ่งที่เปลี่ยนไปคือคติการสร้างพระพิมพ์เพื่อแบบให้พุทธศาสนาเจริญงอกงามรุ่งเรืองต่อไปเราจะเป็นแบบหมุดหมายอะไรอย่างเงี้ยมันเริ่มค่อยๆหายไปนะคะเริ่มมีการสร้างพระพิมพ์น้อยลงค่ะดังนั้นคนก็เหมือนแบบอ่ะไม่ได้สร้างพระพิมพ์เพิ่มแล้วแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือคนเนี่ยมีการกลับไปสำรวจอยุธยากลับไปสำรวจอะไรต่างๆแล้วกรุมันก็แตกออกมาพวกเจดงเจดีที่บรรจุพระพิมพ์เนี่ยก็แตกออกมานะคะคนสมัยหลังก็เลยไปหยิบพระพิมพ์ออกมาได้ค่ะแล้วชื่อของพระเครื่องหลายๆชื่อที่เรารู้จักกันทุกวันเนี่ยไม่ใช่ว่าคนที่สร้างเขาตั้งชื่อตามนั้นนะแบบอ่ะฉันจะสร้างพระขุนแผนฉันจะสร้างพระสมเด็จฉันจะสร้างพระนู่นพระนี่ไม่ใช่นะคะในยุคแรกๆสำหรับพระที่เก่าจริงๆเนี่ยมันคือกรุพระแตกขึ้นมาแล้วคนที่ไปเจอเขาค่อยตั้งชื่อย้อนหลังอย่างพระขุนแผนเนี่ยเขาก็จะไม่ได้เรียกว่าพระขุนแผนเพราะว่ารูปในนั้นเป็นขุนแผนนะถ้าเราไปดูพระขุนแผนเราจะงงๆว่าทำไมพระขุนแผนหน้าตาถึงดูเป็นเหมือนพระปกติจริงๆแล้วพระขุนแผนคือพระปกติคือพระพุทธเจ้าคือแบบรูปแทนพระพุทธเจ้านะคะแต่ที่เรียกพระขุนแผนเพราะว่ามีพุทธคุณด้านแบบมหาเสน่ห์อะไรอย่างเงี้ยมากกว่าซึ่งพระเก่าๆเนี่ยก็จะมีลักษณะการตั้งชื่อแบบนี้แหละถ้าไว้เดี๋ยวโอกาสหน้าเดี๋ยวเล่าให้ฟังแต่ใดๆก็ตามกลับมาที่เรื่องการเอาพระในกรุมาพกก่อนจริงๆแล้วมันน่าจะเกิดขึ้นมาค่อนข้างนานแล้วค่ะแต่หลักฐานเอาแบบชัดๆที่มีการบันทึกไว้คนแรกว่าอ่ะเป็นคนที่ไปเจอพระในกรุแล้วก็เอามาห้อยเอามาพกติดตัวเพื่อพุทธคุณเนี่ยก็คือสมเด็จพุทธาจารย์หรือว่าสมเด็จโตพรหมรังสีนั่นแหละค่ะที่เชื่อกันว่าท่านเนี่ยไปสำรวจเจดีย์แถบริมแม่น้ำปิงแล้วก็ไปเจอกับพระพิมพ์ก็เลยเอามาพกเพื่อแบบบูชาเป็นพุทธคุณนะคะซึ่งก็ไม่ใช่ว่าเขามีแต่การเอาพระพิมพ์ในกรุเนี่ยขึ้นมาพกนะคะแต่ว่าในสมัยรัชกาลที่สามเนี่ยก็เริ่มมีการสร้างพระไภสัชกุรุซึ่งเป็นพระโพธิสัตว์ในมหายานเนี่ยขึ้นเพื่อแจกจ่ายให้คนเนี่ยพกกันค่ะเนื่องจากในช่วงเวลานั้นมีอหิวาตกโรคเนี่ยระบาดในกรุงรัตนโกสินทร์นะคะดังนั้นคอนเซปต์เรื่องการสร้างพระขึ้นมาเพื่อพกไม่ใช่แค่แบบไปเจอพระในกรุแล้วเอามาพกเนี่ยก็เลยเหมือนแบบอ่ะเริ่มเริ่มขึ้นมาแล้วค่ะแต่เอาจริงๆนะคอนเซปต์ของการแบบสร้างพระเครื่องพกพระเครื่องมีเหตุการณ์นั้นก็อุ๊ยสร้างพระแจกดีกว่ามีเหตุการณ์นี้ไปเที่ยวที่นี่มีพระแจกเนี่ยจริงๆเราต้องบอกว่าค่อนข้างจะได้มาจากแบบทางตะวันตกนะคะเพราะว่าอะไรรู้ป่ะตะวันตกอ่ะเวลาเขาทำอะไรก็ตามเขาชอบมี เหรียญที่ระลึกใช่ไหมคะ เช่นอ่ะควีนครองราชย์ครบเท่านี้ปีก็จะต้องมีเหรียญที่ระลึกควีนครองราชย์ทีเนี้ยเราอะรับวัฒนธรรมตะวันตกเข้ามาเยอะช่วงแบบรัชกาลที่สี่รัชกาลที่ห้าใช่ปะสมัยรัชกาลที่ห้าเราก็คือสร้างเหรียญที่ระลึกกันขึ้นมาแบบเต็มเลยใช่ไหมอย่างตอนรัชกาลที่ห้าเฉลิมพระชนมพรรษาครบห้าสิบปีเนี่ยก็มีเหรียญที่ระลึกใช่ไหมคะหรือว่าตอนที่เสด็จกลับจากยุโรปเนี่ยก็มีเหรียญที่ระลึกเหมือนกันนะคะประเด็นก็คือธรรมเนียมเนี้ยมันไม่ได้อยู่แค่ในราชสำนักค่ะแต่ว่ามันเผยแพร่ออกไปนอกราชสำนักด้วยโดยเฉพาะในบรรดาพระสงฆ์พระเกจิดังๆต่างๆนะคะก็ทำเหรียญขึ้นมาเหมือนกันนะคะเรียกว่าเหรียญพระสงฆ์ค่ะเขาก็จะทำเหรียญเนี่ยเป็นรูปพระเกจิอาจารย์ดังๆใช่ไหมคะแล้วก็เอาไว้แจกเป็นที่ระลึกในงานต่างๆเช่นงานสงฆ์งานศพค่ะซึ่งแรกๆถ้าเราไปดูเหรียญเก่าจริงๆก็จะเห็นว่ามีแต่เหรียญของพระที่มีชื่อเสียงนะคะเพราะว่าด้วยเทคโนโลยีด้วยอะไรมันไม่ได้แบบทำง่ายนึกออกไหมดังนั้นในยุคแรกๆก็ต้องเป็นพระดังๆที่ลูกศิษย์มีทุนทรัพย์มีอะไรก่อนจนมาสมัยหลังๆเนี่ยเทคโนโลยีมันดีขึ้นราคาค่าผลิตมันต่ำลงถึงจะเริ่มแบบกระจายกันไปทั่วๆนะคะทีเนี้ยด้วยคอนเซปต์ของการมีเหรียญที่ระลึกพระอะไรต่างๆผสมกับคอนเซปต์เรื่องการแบบสร้างพระพิมพ์แต่ว่าไม่ได้สร้างเพื่อเอาไว้ในเจดีย์เหมือนเดิมและสร้างเพื่อเอาไว้พกสร้างเพื่ออะไรสองอย่างมาผสมรวมกันก็เลยกลายเป็นพระเครื่องคล้ายๆกับแบบที่เราใช้ทุกวันนี้แหละค่ะซึ่งพระเครื่องนี่ก็มาบูมน่าจะถึงขีดสุดเลยแหละก็คือในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองนะคะที่แน่นอนเลยค่ะว่าสมัยนั้นน่ะชีวิตทุกคนแบบแขวนอยู่บนเส้นด้ายใครจะมาวางระเบิดอะไรเมื่อไหร่ก็ไม่รู้เครื่องบินบินผ่านหัวทุกวันดังนั้นชาวบ้านทำอะไรไม่ได้นะคะก็เลยหันไปพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะด้วยการพกพระเครื่องนะคะเพื่อแบบความสบายใจขอให้แคล้วคลาดอะไรต่างๆรวมถึงหน่วยงานราชการเนี่ยก็มีการเหมือนแบบทำพระเครื่องออกแจกจ่ายคนในหน่วยงานออกแจกจ่ายตำรวจทหารออกแจกจ่ายประชาชนนะคะทีนี้ถ้าเอาตามที่วิวอ่านมาเนี่ยนะแรกๆอ่ะชาวบ้านก็ยังไม่ได้มีคอนเซปต์หรอกว่าต้องไปหาพระเครื่องดังๆอะไรมาแรกๆก็คืออ่ะพระเครื่องตามชุมชนคอนเซปต์ของมันคือการพกรูปของพระพุทธเจ้าหรือว่าพกรูปของพระเกจิดังๆเพื่อให้อำนาจเนี่ยช่วยแบบป้องฉันอะไรอย่างนี้ใช่ไหมจนกระทั่งในช่วงแบบหลังสงครามชาวบ้านก็เริ่มมีการคุยกันขึ้นมานะคะประมาณว่าเฮ้ยคุณพกพระอะไรตอนนั้นเนี่ยคุณแคล้วคลาดอุ้ยพระนี้ดีนะพระนี้อะไรคือเริ่มมีการรีวิวสรรพคุณกันอะคุยไปคุยมามันก็เลยเริ่มเกิดแบบ demand supply ประมาณว่าอุ้ยอยากได้พระองค์นั้นอุ้ยอยากได้พระองค์นี้เหรียญแบบนั้นเหรียญแบบนี้นะคะมันก็เลยเกิดเป็นตลาดแลกเปลี่ยนพระเครื่องขึ้นค่ะซึ่งถ้าเอาที่เก่าที่สุดที่มีบันทึกเอาไว้เนี่ยนะคะก็คือตลาดบาร์มหาผานที่แถวๆโรงแรมรัตนโกสินทร์ตรงราชดำเนินค่ะเพราะว่าบริเวณนั้นเนี่ยนะจะเป็นตรงที่ตำรวจทหารข้าราชการเขาแบบมาจิบกาแฟคุยกันอยู่แล้วแล้วแน่นอนว่าเขาก็ต้องคุยกันเรื่องพระเครื่องเรื่องอะไรนี่แหละแบบอุ้ยผมเนี่ยพกอันนี้ไปรบนะผมนู่นนี่นั่นคุยกันใช่ไหมคุยกันไปคุยกันมาก็เริ่มกลายเป็นแบบมีการจัดระเบียบกันจริงจังประมาณว่าอุ้ยอันนี้เป็นแบบชมรมคนรักพระเครื่องนะพระรุ่นนี้มีพุทธคุณแบบนั้นพระรุ่นนั้นมีพุทธคุณแบบนี้พระเก่าที่เป็นพระพิมพ์เนี่ยกรุนี้มีชื่อเล่นว่าแบบนั้นกรุนั้นมีชื่อเล่นว่าแบบนี้ก็เหมือนที่เล่าไปตอนต้นนะคะประมาณว่าอุ้ยกรุนี้เนี่ยเรื่องมหาเสน่ห์ไหว้ปุ๊บนะคนรักคนหลงอ่ะตั้งชื่อว่าพระขุนแผนแล้วกันหรือว่าอันนี้อ่ะพระหน้าตาแบบนี้เรียกปิดตาไหมอันนี้ไม่ได้ นับยุคนะวิวแค่ยกตัวอย่างให้เห็นนะคะหรือว่าพระที่สมเด็จสร้างขึ้นมาเนี่ยมีหลายวัดอ่าอันนี้เป็นสมเด็จรุ่นนางพญาแล้วกันอันนี้เส้นบางหน่อยเรียกสมเด็จเส้นด้ายอันนี้ก็คือเขาก็จะมีการจัดระเบียบมีการแยกกันไปเลยว่าแต่ละรุ่นแต่ละอะไรยังไงมันแตกต่างกันยังไงสำหรับคนที่ชื่นชอบนะคะเนี่ยแล้วเขาก็จะเริ่มมีแบบการออกหนังสือนิตยสารพระเครื่องมีคู่มือการดูพระเครื่องอย่างถูกวิธีจะรู้ได้ยังไงว่ามาจากกรุจริงๆไม่ได้ปั๊มขึ้นใหม่แต่ละรุ่นต่างกันยังไงรุ่นไหนต้องดูยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็คือออกมาแบบมากมายเต็มไปหมดนะคะในยุคถัดๆมาค่ะซึ่งต้องบอกว่าในยุคสมัยแรกๆเนี่ยเขาก็ไม่ได้ใช้วิธีการซื้อขายกันนะคะซึ่งจุดนี้แหละค่ะก็เลยทำให้หลายๆคนเนี่ยสงสัยว่าอ้าวแล้วทำไมเรื่องการซื้อขายพระเครื่องเนี่ยในเมื่อมีเกิดเป็นตลาดจริงจังขนาดนี้ทำไมถึงไม่ใช้คำว่าซื้อไม่ใช้คำว่าขายแต่ใช้คำว่าเช่ากับบูชานะคะอันเนี้ยก็มีคนตอบไว้ค่อนข้างจะหลากหลายค่ะข้อแรกเลยคือเขาบอกว่าในยุคสมัยแรกๆอ่ะเขาไม่ได้ซื้อขายกันจริงๆแต่ว่าในตลาดเนี่ยนะเขาก็จะเอาพระเครื่องมาแล้วก็มีการแลกเปลี่ยนกันเช่นฉันมีองค์นี้เธอมีองค์นั้นเฮ้ยเราแลกกันไหมคุณเอาของผมแลกกันอันนี้สององค์แลกกับอันนี้องค์หนึ่งก็คือเหมือนเป็นการแบบแลกเปลี่ยนกันมากกว่านะคะส่วนเหตุผลที่สองเนี่ยนะคะก็จะเป็นเหตุผลที่เราได้ยินกันบ่อยที่สุดค่ะคือพระเนี่ยเป็นของที่เอาไว้บูชาเป็นของศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหมคะจะมาซื้อจะมาขายกันมันแบบดูไม่ดีดังนั้นเขาก็เลยเปลี่ยนว่านี่เราไม่ได้ซื้อไม่ได้ขายกันนะแต่ว่าเราเนี่ยเช่าพระจากวัดเอามาเพื่อบูชานะคะคือเปลี่ยนคำไปให้มันแบบดูดีขึ้นไม่ aggressive เท่าซื้อเท่าขายนั่นเองค่ะส่วนเหตุผลที่สามซึ่งต้องบอกว่าอันนี้วงวิชาการไม่ได้ยอมรับขนาดนั้นแต่ว่าเหตุผลที่มาที่ไปน่าสนใจดีเลยขออนุญาตใส่มาด้วยนะคะก็คือเขาบอกว่าในบางช่วงในบางสมัยเนี่ยโดยเฉพาะในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยนะคะพระเกจิดังๆหรือว่าพระตามที่ต่างๆเนี่ยผลิตออกมาไม่ทันค่ะเพราะว่าเทคโนโลยียังไม่ได้ดีเท่าทุกวันนี้ใช่ไหมดังนั้นก็มีการไปเอาพระพิมพ์จากกรุนั้นกรุนี้มาห้อยกันเยอะค่ะทีเนี้ยคนในสมัยนั้นเขาก็รู้สึกว่าไปเอามาจากกรุอะทีเนี้ยพอมาห้อยปุ๊บเกิดเสียชีวิตหรือว่าเกิดใช้จนแบบครบเรื่องสงครามแล้วอะไรแล้วก็ควรจะเอาไปคืนที่วัดนะคะเหมือนกับคอนเซ็ปต์ของการเช่าพระจากวัดเนี่ยเอามาใช้เพื่อปัดเป่าในช่วงสงครามมาใช้ในการออกรบในอะไรก่อนแล้วค่อยเอาไปคืนทีหลังนั่นเองค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็น่าจะเป็นประวัติที่มาที่ไปของพระเครื่องคร่าวๆที่ทำให้เรารู้จักเส้นทางการเดินทางของพระเครื่องกันมากขึ้นนะคะเอาเป็นว่าวิวเชื่อว่าหลายคนที่ดูคลิปวิดีโอนี้น่าจะเป็นแบบเซียนพระแล้วก็มีความรู้เรื่องพระเครื่องในรุ่นต่างๆหรือในหลายๆด้านมากกว่าวิวเยอะๆเลยถ้าใครมีอะไรอยากเสริมก็คอมเมนต์มาด้านล่างได้นะคะสำหรับวันนี้ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะเอาจริงๆถ้าพูดถึงคอนเซปต์การเช่าเนี่ยนะไทยเราอะเช่าพระจริงหรือเปล่าไม่รู้เราใช้คำว่าเช่าแต่เราไม่ได้ค่อยมีแบบคอนเซปต์ของการเอาพระไปคืนเท่าไหร่นะคะแต่ชาติหนึ่งที่มีคอนเซปต์ของการเช่าแบบเช่าจริงจังเลยแต่ไม่ใช่พระนะเป็นเครื่องรางค่ะก็คือญี่ปุ่นที่ถ้าเราสังเกตดีๆเวลาที่เราไปเช่าเครื่องรางที่ญี่ปุ่นนะไปแบบตามศาลเจ้าตามอะไรต่างๆเขาใช้คำว่าซื้อหรือเปล่าวิวไม่แน่ใจในภาษาญี่ปุ่นแต่ว่าพอเราซื้อมาหรือเช่ามาแล้วอะจริงๆแล้วพวกเครื่องรางของญี่ปุ่นคือต้องเอากลับไปคืนจริงๆนะคะแล้วเขาก็จะมีกำหนดอายุเลยประมาณว่าหนึ่งชิ้นเนี่ยหนึ่งปีนะเอากลับไปคืนแล้วเดี๋ยวเขาจะไปทำพิธีอะไรต่างๆแล้วเราก็ต้องไปเช่าชิ้นใหม่มานะคะซึ่งก็น่าสนใจที่ไอเดียนี้คอนเซปต์นี้ ไม่รู้ว่าบังเอิญเหมือนกัน หรือว่าไม่รู้ว่ามันเป็นความคิดของมนุษย์ที่เป็นแบบพื้นฐานทางธรรมชาติที่แบบว่าตรรกะและกลไกมันต้องเป็นแบบนี้คิดว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์แบบซื้อไม่ได้ต้องเช่าต้องยืมมานะคะ แต่ที่แน่ๆของไทยเราอะไม่ได้เช่าจริงของญี่ปุ่นนี่คือเช่ากันจริงจังคืนกันจริงจังเลยนะคะ เหมือนกับที่วิวเคยพาไปดูเทศกาลแห่งความร่ำรวยที่ญี่ปุ่นเมื่อหลายปีก่อนนั่นเองค่ะ ก็สามารถย้อนไปดูได้นะคะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วกันค่ะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ